มาติดตามความคืบหน้าร่างกฎหมาย NaCGA นะครับสถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาติกลไกใหม่ที่จะช่วยลดความเสี่ยงทำให้ SME นั้นเข้าถึงสินเชื่อง่ายขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ย SME ที่ต้องการกู้เงินต้องไปธนาคารใช่ไหมครับไปที่สถาบันการเงินไปให้เขาประเมินความเสี่ยง แต่ว่าถ้าเราเครดิตไม่ดีมีโอกาสเป็นหนี้เสียสูง แบงก์ก็ปฏิเสธสินเชื่อครับกู้ไม่ได้ แต่ NaCGA นะครับคุณผู้ชมครับมันจะเป็นกลไกใหม่ให้ SME เนี่ยมาคุยกับ NaCGA ก่อนนะครับ ให้ NaCGA ช่วยพิจารณาค้ำประกันเครดิต NaCGA จะประเมินความเสี่ยงโดยใช้ฐานข้อมูลและแบบจำลองความเสี่ยงด้านเครดิต ถ้าผ่านขั้นตอนนี้คุณจะได้ใบค้ำประกันเครดิตครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายนะครับผู้ขอสินเชื่อจ่ายค่าธรรมเนียมบางส่วนแต่ว่าก็จะมีภาครัฐกับสถาบันการเงินมาช่วยออกเงินสมทบด้วย ใบค้ำประกันเครดิตเนี่ยแหละครับสำคัญมันจะเปลี่ยนคุณจากกลุ่มเสี่ยงสูงไปเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำหรือเท่ากับศูนย์นะครับสถาบันการเงินก็จะปล่อยสินเชื่อให้ง่ายขึ้นเพราะว่ามี NaCGA นี่แหละรับประกันความเสี่ยงด้านเครดิตแทนบางส่วนหรือว่าแทนทั้งหมดให้แล้วนั่นเองนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือ SME ที่มีความเสี่ยงปานกลางถึงสูงนะครับและที่สำคัญ NaCGA ยังค้ำประกันครอบคลุมถึงนอนแบงก์และการออกหุ้นกู้ด้วยนะครับ นี่จึงไม่ใช่แค่การยกระดับการค้ำประกันสินเชื่อแต่เป็นการสร้างระบบนิเวศใหม่สำหรับการระดมทุนด้วยครับ
แทนที่คนคนหนึ่งจะเดินไปหาแบงก์ คนคนนี้จะต้องเดินไปหา NaCGA ก่อน ซื้อประกันความเสี่ยง จ่ายค่า fee เล็กน้อย ได้ใบประกันความเสี่ยงมา และหลังจากนั้นเอาใบประกันความเสี่ยงเดินเข้าไปหาแบงก์หรือแบงก์ก็จะเดินเข้ามาหาเรานะครับ แล้วแต่กรณี แล้วเราก็จะได้สินเชื่อ SME ที่ไม่มีความเสี่ยงก็เดินเข้าไปหาแบงก์แล้วถ้าสมมติแบงก์เขาปล่อยสินเชื่อ ก็ไม่ต้องผ่าน NaCGA แต่การที่มี NaCGA มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านเสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของการซื้อใบค้ำประกันเครดิตอันนี้ ซื้อเสร็จ ดอกเบี้ยที่ท่านไปเสียให้แบงก์จะถูกลง เพราะว่าท่านไม่มีความเสี่ยง ท่านมีความเสี่ยงน้อยลงตั้งเยอะนะครับ เพราะว่ามันเหมือนการซื้อประกันความเสี่ยงด้านเครดิต นอกจากค้ำประกันสินเชื่อแล้วมีการค้ำประกันเรื่องของการออกหุ้นกู้ด้วย สมมุติ SME จะระดมทุนที่ไม่ผ่านสินเชื่อ แต่ออกเป็นหุ้นกู้ NaCGA ก็สามารถเข้าไปค้ำประกันหุ้นกู้ได้นะครับ เพราะว่าเราอยากให้กระบวนการการระดมทุนของบริษัทในประเทศเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของสินเชื่อ เราสนับสนุนเรื่องของการออกบอนด์การออกสินเชื่ออะไรต่างๆไอ้การออกพันธบัตรต่างๆ การออกหุ้นกู้ต่างๆนะครับ